ทริปนี้เป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่อยากเล่าต่อ เพราะทุกช่วงทางเต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ และความเรียบง่ายที่ทำให้ใจสงบ เราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมืองเล็กๆที่โอบล้อมด้วยภูเขาและสายหมอก การขี่มอเตอร์ไซค์จากที่นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นการเปิดประสาทสัมผัสทุกส่วน ให้ได้สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ กลิ่นป่าเขา และวิวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามโค้งถนน
เราจะเดินทางกันไปที่บ้านละอูบ อำเภอแม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันจากบ้านละอูบก็คือบ้านป่าแป๋นะครับที่เป็นถนนลอยฟ้า ตอนนี้อากาศโอ้โหค่อนข้างเย็นมากครับ อากาศถือว่าผมว่าต้องมีสิบกว่าองศามันหนาวมาก ขี่รถนี่โอ้โหอากาศเย็นสบายครับ ทางก็มีชันเป็นบางช่วงนะครับออกมาจากแม่ลาน้อย จากแม่ลาน้อยขึ้นมาบ้านละอูบนี่ประมาณยี่สิบห้าโลนะครับ นี่ครับบ้านละอูบ เราก็เดินทางมาจะถึงแล้ว
ใกล้ถึงหมู่บ้านก็จะเริ่มมี บ้านของชาวบ้านเรียงรายเยอะแยะไปหมดครับ มีร้านค้า มีของขายเยอะครับ
ถึงแล้วครับบ้านละอู
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านละอูบ ตรงนี้จะเป็นหน้าหมู่บ้านครับ เดี๋ยวจอด ถ่ายรูป สักครู่ ถ้าตรงไปทางนู้นจะไป บ้านแม่ลาน้อยครับ ที่มีกาแฟเยอะๆครับ แต่แถวนี้เขาก็ปลูกกันเยอะครับ บ้านละอูบ แล้วก็ มีทำเครื่องเงินด้วยที่นี่ ดังเครื่องเงินครับ เราก็ขี่เข้ามา ในหมู่บ้านนะครับ เพื่อจะไปชมวิถีของชาวบ้าน เส้นทางนี้มันจะผ่านไป ถนนลอยฟ้าป่าแป๋ครับ เข้าหมู่บ้านเดี๋ยวผมจะแวะไป กินกาแฟที่ร้านย่าทาคอฟฟี่ครับ บ้านละอูบเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก ในพื้นที่ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ในพื้นที่ของชาวกะเหรี่ยง ปากากยอ ที่ยังคงวิถีชีวิตเรียบง่ายใกล้ชิดธรรมชาติ และรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นเอาไว้อย่างเหนียวแน่น บ้านละอูบนี้ตั้งอยู่กลางหุบเขารายล้อมด้วย ป่าไม้ลำธาร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักใจ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังทำพวกเกษตรปลูกข้าว แล้วก็มีพวกเครื่องเงินครับ มี โฮมสเตย์มีที่พักด้วยครับที่นี่ การเดินทางก็มาจากแม่สะเรียงโดยใช้รถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมงครับ ทางก็มีค่อนข้างชัน และมีลูกรังบางช่วงเหมาะกับสายผจญภัยหรือคนที่ ชอบเส้นทางธรรมชาติ
ลุงครับย่าทาคอฟฟี่อะตรงไหน อ๋อครับขอบคุณมากครับ
มาถึงแล้วครับ ร้านยาทาคอฟฟี่ เป็นร้านกาแฟที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านละอูบ นั่งจิบกาแฟชมหมู่บ้านละอูบ ได้วิวสวยงามครับ
อันนี้ไปบ้านป่าแป๋ถนนลอยฟ้าคือต้อง
เส้นนี้ค่ะ
ออกนี้อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะคือต้องไปทางเอ่อมันจะก่อนถึง
เอ่อห้วยหอมนี่มีอะไร
ห้วยห้อมไปทางนู้น
เออห้วยหอมมีอะไรหรือไม่มีอะไร
ห้วยห้อมมีก็มีร้านกาแฟเหมือนกัน
อ๋อที่บ้านอะไร
แม่ยาย
อ่ะ
แล้วก็ถ้าไปป่าแปะต้องไปฝั่งนี้
คือผมจะไปเอ่อดอยบ่อหลวงอ่ะไอ้ทีนี้ผมจะไปแม่โถด้วยอ่ะมันสามารถไปออกเส้นหนึ่งสองศูนย์เจ็ดอะไรได้ปะ
ต้องต้องไปเส้นนี้ค่ะ
เส้นนี้ปะถ้าเราไปผ่านองค์การบริหารป่าแปะอะไรทางนั้น
ค่ะจะจะอยู่แถวแถวนั้นนะคะ
ทางดีปะ
ดีค่ะเป็นเป็นคนกรีตหมดเลย
อ๋อโอเค
เป็นร้านกาแฟค่ะ
อ๋อ
เป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นวิวหมู่บ้านค่ะตรงนั้นจะเป็นวิวหมู่บ้าน
อืม
น้องที่ร้านกาแฟยะถาเขาก็แนะนำให้ผมแวะมาตรงองค์พระใหญ่ในหมู่บ้านครับ ผมก็เลยลองขี่มาครับ เขาบอกว่าเป็นทางผ่านที่เราจะต้องไปถนนลอยฟ้าอยู่แล้ว เดี๋ยวขี่ขึ้นไปชมบรรยากาศครับ เขาบอกว่าสวยนะ แต่ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงครับ ไม่มีรถเลยสักคัน ทางค่อนข้างชันครับ แล้วก็เดี๋ยวเราแวะไหว้พระ แล้วก็ค่อยไปกันต่อครับ อันนี้เป็นพระองค์ใหญ่ที่อยู่บนเขาในหมู่บ้านครับ สัญญาณบางช่วงจะไม่ค่อยมีครับ แนะนำให้เพื่อนๆโหลด จี พี เอส แบบออฟไลน์มาด้วยครับ บางช่วงสัญญาณขาดหายก็ จี พี เอส ก็จะไม่ขึ้นครับ แต่ผมก็ถามทางชาวบ้านมาคร่าวๆแล้วครับ ก็จะไปเชื่อ จี พี เอส มากก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีพาไปทางลัด ทางที่แบบว่าชาวบ้านไม่ไปครับ เป็นทางไปไร่ไปสวนของของชาวบ้านนะครับ
เราก็จะเดินทางกันไปที่ บ้าน ป่าแป๋ ตอนนี้เราออกจากที่บ้านละอูบนะครับอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอันนี้ก็เป็นระหว่างทาง สวยงามครับ จะไปถนนลอยฟ้าเส้นใหม่ ดูทางครับนี่ ไปครับ พี่ครับถ้าไปนาขั้นบันไดต้องไปทางนี้ปะ
พี่จะไปของบ้านไหนครับ
ห้วยพึ่ง
ห้วยพึ่งทางนี้ครับ นี่
แล้วถ้าผมจะไปถนนลอยฟ้าป่าแป๋ก็ต้องย้อนกลับมาทางนี้
อันนี้ใช่อันนี้ปะแปะครับอันนี้ห้วย
อ่า แล้วก็ผมจะไปออกแม่โถต้องไปป่าแป๋ใช่ไหม
เอ๊ะแม่โถแม่โถ
ต้องไป องค์การบริหารป่าแป๋ต้องไปผ่านตรงนั้น
ใช่ใช่ครับต้องไปเส้นนี้ครับ
อ๋อคือผมต้อง เข้าไปดูไอ้นาขั้นบันไดก่อนแล้วก็ต้องย้อนกลับมาไปป่าแป๋
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ระหว่างทางก่อนถึงบ้านป่าแป๋เราแวะอีกหนึ่งจุดที่ไม่อยากให้ใครพลาดเลย คือนาขั้นบันไดที่บ้านห้วยผึ้ง ทางค่อนข้างชันและคดเคี้ยว ไปตามไหล่เขา บรรยากาศ รายล้อมไปด้วย ธรรมชาติที่สวยงาม ทางค่อนข้างชันมากครับเส้นนี้ มันก็จะเห็นนาขั้นบันไดกับ วิวสวยๆของภูเขาครับ
น่าจะตรงนี้นะใช่ไหมใช่เลย ว่านาขั้นบันไดอยู่ตรงไหนครับ นาขั้นบันไดอะ ที่จุดจุดที่เขาชมนาขั้นบันไดอะ
ที่นี่บอกมี
บ้านห้วยพึ่งบ้านเนี่ย
เออเอออันนั้นขมอก
ฮะ
โคตรชื่อ
อันนี้อะไรอันเนี้ย
ขมอก
แล้วห้วยพึ่งไปอีกปะ
ไปที่นี่บอกกัน
ไปทางไหน
ไปนี่แน่นอน
ไปทางนี้เหรอ ขอบคุณครับ
เราก็ขี่เข้ามาเรื่อยๆครับ ก็มาผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ไม่กี่หลังคาเรือนครับ ผมจะขี่ไปให้ถึงบ้านห้วยผึ้งเลยครับ ไม่มั่นใจว่าจุดแรกที่เราเห็นนั้น ใช่นาขั้นบันได ที่เป็นแลนด์มาร์คตรงนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช่ครับ เพราะชาวบ้านบางคนก็ไม่รู้ครับว่านาขั้นบันไดอยู่ตรงไหน ผมเห็นมีที่เดียวครับตรงนั้นเนี่ย
บ้านห้วยพึ่ง ต้องย้อนกลับไปอ่ะ หรือว่าไปทางนี้ อยู่ไกลปะ
เดี๋ยว เร็ววะ
อ๋อมันไปบ้านป่าแปะได้ป่ะเงี้ย
ไปเลย
ป่าแปะต้องย้อนกลับไง
ไปเลยป่ะ
อ๋อ ถ้าไปนาข้ามบันไดต้องเลี้ยวขวานี่ใช่ไหมครับ
ชมวิวที่แหละจอล้อชมวิวป่าแปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าไปนาข้ามบันไดห้วยพึ่งห้วยพึ่ง
ก็ถามชาวบ้านก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่านาข้ามบันไดบ้านห้วยพึ่งอยู่ตรงไหน แต่ผมว่าน่าจะคือจุดแรกที่เราขี่ผ่านมาครับ เราต้องย้อนกลับไปครับ ตรงจุดนั้นแล้วก็เพื่อที่จะไป ถนนลอยฟ้าบ้านป่าแป๋ครับ ถ้าเข้าไปตรงนี้มันจะ วนไปออกแม่สะเรียงครับ เราก็ออกมาจากบ้านห้วยพึ่งแล้วครับ ก็จะมาเจอสามแยกที่เรา เลี้ยวเข้ามาครับ
บ้านป่าแปะกันต่อนะครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่รักการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ควรพลาดครับเส้นนี้ เราออกเดินทางจากทุ่งนา บ้านห้วยพึ่ง แล้วเข้าสู่ทางเขาที่เริ่มที่เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆ ทางแคบลงโค้งเยอะ แต่ก็แลกมากับวิวข้างทางที่สวยงามครับ แทบต้องหยุดทุกโค้งเลย เพราะว่า ทางสวยครับ นี่คือเส้นทางที่ตัดผ่านสันเขา วิวแบบ พาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พื้นถนนก็มีทั้งปูนเก่าๆสลับลูกรังบางช่วงครับ แนะนำว่าใครจะมาควรใช้มอเตอร์ไซค์สายลุย นิดนึง ยิ่งเป็นพวก Enduro หรือ Touring ก็เหมาะครับ เพราะบางช่วงค่อนข้างชันและมีหลุมให้ได้ slow down ใจเป็นระยะระยะครับ ที่ผมชอบที่สุดคือถนนพาดผ่านสันเขาแบบไม่มีรั้ว ไม่มีเสาไฟ ไม่มีสิ่งใดบดบังตา มีแค่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันและท้องฟ้าใหญ่ๆอยู่ตรงหน้า ตอนนั้นเองก็รู้สึกว่าไม่มีคำว่ารีบครับบนถนนเส้นนี้ มีแต่จังหวะที่เหมาะกับความรู้สึกในใจ ขี่มาเรื่อยๆก็จะเห็นบ้านไม้กระจายอยู่ ริมเขาบางช่วงครับ สัญญาณมือถือไม่มีนะครับเส้นนี้ หลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าถนนคดเคี้ยวมาตอนนี้เราถึงบ้านป่าแปะแล้วครับ เดี๋ยวจะถามเส้นทางชาวบ้าน เพื่อความชัวร์ครับ
พี่ครับ ถ้าผมจะไป เอ่อแม่โถไปทางนี้ได้ไหม
ไปได้ครับ
อ๋อ ก็มันจะไปบรรจบเส้นอะไรหนึ่งสองศูนย์เจ็ดอะไรนั่นใช่ไหม
ครับใช่ครับ
โอเคครับ ถนนลอยฟ้าไปทางนี้พี่
ครับ
โอเค
ไอ้ขึ้นไปถึงจนถึงนั่นนะครับจนถึงปากทาง ปากทางเอ๋ว่าปากแต่หน้ามันจะมีซุ้มประตูอยู่ครับแล้วไอ้เลี้ยวซ้ายออกไปเลยครับ
อ๋อ แล้วอุ้มลองก็อยู่แถวนั้นใช่ไหมน้ำพุอุ้มลองอ่ะ
น้ำพุอุ้มล้อมต้องต้องไปต้องเลี้ยวขวาครับ
อ๋อ แต่ก็ไม่ไกลใช่ไหมเลี้ยวขวาไป
ครับ
โอเคครับขอบขอบคุณมากครับ
ไม่ไกลครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมป่าบ้านป่าแป๋ครับ เดี๋ยวเราแวะ ถ่ายรูป กันสักแป๊บหนึ่งครับ ก็เป็น มีน้ำไหลผ่านครับ แล้วก็มี นาของชาวบ้านครับ เป็นธรรมชาติครับ เสียงน้ำไหล
บ้านป่าแป๋นะครับ อันนี้ก็เป็นลำธาร เป็นจุดลำธารในหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ธรรมชาติสุดๆครับ ก็จะมีนาข้ามบันไดครับ หมู่บ้านสวยงามครับ
เราก็ออกเดินทางกันต่อครับ จุดหมายปลายทางคือถนนลอยฟ้า ป่าแป๋ครับ
ลุงครับ ไอ้ ถนนลอยฟ้าป่าแป๋ตรงไหนอะ
ฮะ
ไอ้ถนนลอยฟ้าป่าแป๋
ถนนลอยฟ้า
ป่าแป๋
กาแฟกันที่นี่ล่ะ
อ่ะตรงไหนต้องไปตรงไหนอะถ้าไปน้ำน้ำพุอุ้มอุ้มลองไปทางไหน
อ๋อหนูอุ้มร้องเลย
ตรงไปที่ไหนลุง
โน่นนะ
ตรงไปที่เหรอ
อ่าตรงไปทางนี้
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
เข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็ต้องไปผ่าน
ค่ะ
ไปผ่านถนนลอยฟ้าป่าแป๋ใช่ปะ
ค่ะผ่านค่ะผ่านพอดีค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าต้องเวลาเดี๋ยวถ้ามีป้ายหมู่บ้านนั่นน่ะป้ายแต่ห้ามลง
อ๋อถ้าลงจะไปน้ำพุอุ้มลองใช่ไหม
ค่ะอุ้มร้องในลงดอย
อุ้มลองนั่นไกลเลย
ขึ้นไปค่ะ เออก็ก็ไกลนะสามสิบกว่า
โอ้ไกล
แต่มันจะลงดอยตลอดแต่นี่มันจะขึ้น
อ๋อโอเคครับ ผมจะไปอ่า แม่โถจะไปออบหลวง ต้องไปเส้นทางนั้นเนี่ยทางถนนครับ
ค่ะอ๋อออบหลวงใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มันจะ
ครับ
เวลาเดินทาง ตามเขาแบบนี้นะครับ ต้องถามทางชาวบ้านเป็นระยะๆนะครับ เพราะว่า จี พี เอส อะบางครั้งชอบพาเราไป ทางที่เขาไปไร่ไปสวนครับ มันอันตรายครับ เข้าไปบางที เป็นทางดินทางลื่นครับ เพื่อความชัวร์ต้องถามชาวบ้านเป็นระยะๆครับ
ถนนลอยฟ้าป่าแป๋ มองไปก็สวยงามครับ ลมพัดเย็นสบาย ต้นอะไรครับพี่ อันนี้ต้นอะไรครับ
เนี่ย
อ่ะ
อะไร
คือต้นอะไรอ่ะ อ๋อมะเขือเทศ ผมจะไปดอยอะไร ดอยแม่โถไปได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย อีกชั่วโมงถึงไหมลุง
โล
อีกกี่โลลุง
ขึ้นโลขึ้นโล
ครึ่งโล ต้องแยกซ้ายเหรอ
แยกที่แม่เรียงไม่แจก แยก
อ๋อ
แม่เรียงก็ไป แจก
อ๋อ โอเค โอเค
นี่ไปไหน
ผมจะไปอะไรอ้อเอ่อดอยบ่อหลวงอะ มันไปได้ ต้องแยกซ้ายใช่ปะ โอเคครับลุง
เราก็ออกเดินทางกันต่อครับ จุดหมายปลายทางของเรา คือดอยแม่โถครับ ฝากเพื่อนๆติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยครับ